สวัสดีครับ สาธยายพระสูตร พุทธวจนะหมวดธรรมเปิดธรรมที่ถูกปิด มรรควิธีที่ง่ายละนันทิจิตหลุดพ้น ธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่น ภิกษุรูปหนึ่งได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมอย่างหนึ่งมีอยู่หรือไม่หนอ ซึ่งเมื่อภิกษุละได้แล้ว อวิชชาย่อมละไป วิชชาย่อมเกิดขึ้น พระเจ้าข้า ภิกษุ ธรรมอย่างหนึ่งมีอยู่แล ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมอย่างหนึ่งนั้น คืออะไรเล่าหนอ ภิกษุ อวิชชานั้นแหละ เป็นธรรมอย่างหนึ่ง ซึ่งเมื่อภิกษุละได้แล้ว วิชา วิชชาย่อมละไป วิชชาย่อมเกิดขึ้น อวิชชาย่อมละไป วิชชาย่อมเกิดขึ้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อภิกษุรู้อยู่อย่างนี้ เห็นอยู่อย่างนี้ อวิชชาจึงจะละไป วิชชาจึงจะเกิดขึ้น พระเจ้าข้า ภิกษุ หลักธรรมอันภิกษุในกรณีนี้ได้สดับแล้ว ย่อมมีอยู่ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวง อันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตัวเราของเรา ดังนี้ ภิกษุ ถ้าภิกษุได้สดับหลักธรรมข้อนั้นอย่างนี้ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวง อันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ดังนี้แล้วไซร้ ภิกษุนั้นย่อมรู้ซึ่งธรรมทั้งปวง ดังยิ่งขึ้น ธรรมทั้งปวงแล ย่อมรอบรู้ซึ่งธรรมทั้งปวง ครั้นรอบรู้ซึ่งธรรมทั้งปวงแล้ว ภิกษุนั้นย่อมเห็นซึ่งนิมิตหลายของสิ่งทั้งปวงโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งจักขุโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งรูปทั้งหลายเป็นประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งจักขุวิญญาณโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งจักขุสัมผัสโดยประการอื่น ย่อมเห็นซึ่งเวทนาอันเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตาม ที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยโดยประการอื่น ภิกษุเมื่อภิกษุรู้อยู่อย่างนี้ เห็นอยู่อย่างนี้แหละ อวิชชาจึงจะละไป วิชชาจึงเกิดขึ้น สาธุ